Subaru ประเทศไทยเตรียมเปิดตัว All New Subaru WRX ในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ พร้อมมาทั้งในรุ่นตัวเกียร์อัตโนมัติ CVT และเกียร์ธรรมดา 6 สปีด รายละเอียดตัวรถจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ โดย All New Subaru WRX ในครั้งนี้นะครับจะมาพร้อมตัวถังตัวซีดานและตัววากอนนะครับ โดยคาดว่าจะมีการเปิดตัวในตัวซีดานก่อนนะครับ แล้วตัววากอนนะครับถึงจะเปิดตัวตามหลังมา ตัววากอนจริงๆแล้วนะครับก็คือเป็นตัวที่เปลี่ยนชื่อจากตัวเลวอกเดิมนะครับเป็น WRX Sport Wagon โดย All New Subaru WRX นะครับจะถูกสร้างบนพื้นฐานแพลตฟอร์มใหม่นะครับก็คือตัว Subaru Global Platform นะครับซึ่งจะใช้ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังจะเป็นแบบ Double Wishbone พร้อมกับตัวเหล็กกันโคลง ในส่วนของตัวระบบขับเคลื่อนนะครับก็จะมาพร้อมกับตัวระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Systematic All Wheel Drive พร้อมกับตัวระบบกระจายแรงบิดแปรผันนะครับ VTD All Wheel Drive หรือว่า Variable Torque Distribution และในตัวเวอร์ชันไทยนะครับก็ยังมาพร้อมกับตัวเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะให้ได้เลือก แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ CVT โดยมิติตัวถังของตัว All New Subaru WRX ตัวใหม่นี้นะครับในตัวถังซีดานนะครับจะมีความยาวอยู่ที่ 4,670 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,825 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,465 มิลลิเมตร ส่วนระยะฐานล้อหรือว่า wheelbase อยู่ที่ 2,675 มิลลิเมตร ในส่วนของตัวถัง Sport Wagon นะครับจะมีมิติตัวถังความยาวที่มากกว่าตัวซีดานอยู่ที่ 85 มิลลิเมตร แคบกว่าอยู่ที่ 30 มิลลิเมตร ส่วนความสูงจะสูงกว่าอยู่ที่ 35 มิลลิเมตร โดย All New Subaru WRX นะครับทั้งในตัวถังซีดานและตัวถัง Sport Wagon นะครับจะมาพร้อมกับพละกำลังเครื่องยนต์เดียวกัน ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบ 4 สูบ Boxer รหัส FA24 ขนาด 2.4 ลิตร Direct Injection Turbo ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 275 แรงม้าที่ 5,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 375 นิวตันเมตร ที่ 2,000 รอบถึง 4,800 รอบต่อนาที ในส่วนของรายละเอียดการดีไซน์กันบ้างนะครับ All New Subaru WRX นะครับทั้งในตัวถัง WRX Sedan และตัว Sport Wagon นะครับทางด้านหน้าตัวรถนะครับจะมีความคล้ายคลึงกันนะครับก็จะมาพร้อมกับตัวกระจังหน้านะครับทรงหกเหลี่ยม พร้อมกับตัวไฟหน้านะครับที่มีขนาดดีไซน์ที่เล็กลงนะครับมีความเพียวมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะมีตัว Daytime Running Light นะครับเป็นทรง L shape ส่วนกันชนด้านล่างนะครับในตัวถังซีดานนะครับจะมีการดีไซน์ที่สปอร์ตกว่าตัวถัง Sport Wagon นะครับตัวถัง Sport Wagon นะครับจะเป็นดีไซน์ที่ดูเรียบหรูนะครับ นอกจากนั้นนะครับบริเวณฝากระโปรงด้านบนนะครับก็จะมาพร้อมกับช่องดักอากาศขนาดใหญ่นะครับทำให้รถดูดุมากยิ่งขึ้น ส่วนด้านข้างตัวรถนะครับเส้นสายเรียบง่ายดูลงตัว โดยตัวถังซีดานนะครับจะมีโป่งนะครับมากกว่าตัวถังวากอนก็จะดูดุดันมากกว่า ส่วนครึ่งหลังตัวรถลงไปนะครับตัวถังซีดานกับตัววากอนนะครับจะแตกต่างกันนะครับในตัวถังซีดานนะครับจะมีการดีไซน์ออกมาให้เหมือนทรงคูเป้มากยิ่งขึ้นนะครับเสา C-pillar ด้านหลังนะครับจะมีความโน้มเอนลงมากยิ่งขึ้น ในส่วนของไฟท้ายนะครับในตัวซีดานก็จะมาพร้อมกับตัวไฟท้าย LED นะครับซึ่งเป็นทรง C shape นะครับพร้อมกับ rear diffuser ด้านล่างนะครับที่มีขนาดใหญ่พร้อมกับท่อไอเสียออกปลายคู่ ในส่วนของด้านหลังตัวรถนะครับผมมองว่าตัวซีดานนะครับยังดีไซน์ออกมาได้ไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะครับแตกต่างจากตัวถังวากอนนะครับที่ดีไซน์ด้านท้ายเนี่ยออกมาได้ค่อนข้างสวยหรูมากเลยนะครับตัวไฟท้ายออกมาเป็นทรง C shape เป็นแบบ LED พร้อมกับมีแถบโครเมียมนะครับที่เป็นคาดเอวระหว่างด้านซ้ายตัวรถจนถึงด้านขวาของตัวรถ ด้านล่างนะครับก็มาพร้อมกับตัว rear diffuser ขนาดใหญ่เช่นเดียวกัน มาดูต่อในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ ภายในของตัว Subaru WRX นะครับก็เป็นดีไซน์ language แบบใหม่แล้วนะครับ เหมือนกับในตัว Subaru Outback นะครับ พวงมาลัยกันนะครับก็มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction 3 ก้านนะครับ ดีไซน์ทรงสปอร์ต ท้ายพวงมาลัยจะมีการตัดนิดนึงนะครับ ให้ดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น หน้าจอมาตรวัดความเร็วต่างๆ ก็จะเป็นแบบ Full Digital แล้วนะครับ ส่วนหน้าจอทัชสกรีนตรงกลางนะครับก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่เป็นแนวตั้งเหมือนกับในตัว Outback เลย ในส่วนของตัวเบาะนะครับก็เป็นเบาะหุ้มหนังนะครับดีไซน์ทรงสปอร์ตพร้อมกับระบบปรับไฟฟ้า แล้วก็มีตัว Memory Seat มาให้ ซึ่งโดยรวมทั้งภายนอกภายในของตัว Subaru WRX นะครับทั้งในตัวถังซีดานและตัว Sport Wagon นะครับเป็นรถที่มีความ unique ค่อนข้างมาก ดีไซน์ได้เฉพาะกลุ่ม เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นน่าจะมีเก็บสะสมไว้ในโรงรถของท่านนะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดสเปคเบื้องต้นทั้งหมดของตัว All New Subaru WRX นะครับซึ่งจะมีการนำเข้าและมาเปิดตัวในประเทศไทยในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ โดยจะเปิดตัวจากรุ่นตัวถังซีดานก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับคาดว่าตัว Sport Wagon นะครับก็จะเปิดตามหลังมานะครับ ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรนะครับ ทางทีมงานจะรีบมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังเลยนะครับ ถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ